วันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ในบูชาขอบคุณในวันนี้นะครับพ่อถวายบูชาในภาคบ่ายและตอนเย็นวันนี้ ก็เนื่องจากว่าวันนี้เป็น วันหยุดในประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาของประชาชนชาวไทย และเป็นวันหยุดราชการนะครับ เราเรียกว่าเป็นวันมาฆบูชาซึ่งเป็นวันที่ชาวพุทธถือว่าบรรดาพระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ซึ่งเดิมเรียกกันว่า มาฆบูชานั้น เป็นวัน มาฆปุณณมีซึ่งหมายถึงวันพระจันทร์เต็มดวงในเดือนมาฆะนะครับซึ่งตกกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม นี่แหละครับก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์แก่บรรดาพระภิกษุ ที่มารวมกันนะครับจากทั่วทิศสานุทิศ ประมาณ หนึ่งพัน ไม่ได้ประมาณนะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปดังที่บอกแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวพุทธนะครับซึ่ง เป็นประชากรส่วนใหญ่ ใน ราชอาณาจักรไทยของเรา ขณะเดียวกันวันนี้ ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงบ่ายวันนี้ ก็มีบุคคลจำนวนมากทีเดียวได้มา จาริกณสักการสถาน บุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงนะครับต้องถือว่าเป็นนิมิตหมายที่งดงามมากทีเดียวนะครับก็ต้องขอบคุณ คณะบรรดาฆราวาสผู้สูงอายุ จากวัดนักบุญราฟาเอล ปากน้ำนะครับที่ได้มาหกสิบกว่าคนในวันนี้และมาทำเมตตากิจทำกิจกรรมต่างๆโดยการที่อธิษฐานภาวนา มาเดินรูปสิบสี่ภาคและร่วมบูชาขอบพระคุณ และรับพิธีเจิม แต่ที่เป็นเกียรติเป็นพิเศษมากในวันนี้ก็คือในช่วงเช้าวันนี้นะครับท่านพราดามาร์ตินประทีปโกมลมาศซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่สำคัญมากของพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทยของเรานะครับท่านก็คือเป็นสมาชิกของคณะพราดาเซนกาเบรียล หรือว่าของนักบุญหลุยส์มารีกริยองเดมองฟอร์ตแม้ว่าท่านจะมีอายุถึงเก้าสิบกว่าปีแล้วนะครับแต่ท่านก็ยังมีความศรัทธาในแรงกล้าและเป็นเจตจำนงของท่านที่อยากจะมาจาริกณสักการสถานแห่งนี้เพราะท่านเล่าให้ฟังว่าท่านได้ยินเรื่องราวของคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงตั้งแต่ท่านยังเป็นเด็กเมื่ออายุ สิบสี่ ปีในระหว่างที่ท่านอยู่ที่สำเสนนะครับ แล้วก็ทราบข่าวว่าคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงนั้นถูกขังไว้ในเรือนจำ ท่านก็รู้เรื่องราวของบุญญาราศีดีมาก ท่านจึงมีความศรัทธาอย่างแรงกล้านะครับ ที่ได้มาจาริกณสักการสถานแห่งนี้ในบูชาขอบคุณในวันนี้ พ่อจึงถวายบูชาขอบคุณเพื่อเจตนารมณ์ของบราเดอร์มาร์ตินโกมลมาศนะครับ และสัตบุรุษที่ขอคำภาวนามาในวันนี้พ่อก็ ไม่ลืมที่จะถวายบูชาสำหรับคนเจ็บป่วยที่ขอคำภาวนามาทุกๆท่านนะครับ อย่างไรก็ตามวันนี้เราต้องมาไตร่ตรองพระวจนะของพระเจ้าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ เราฟังพระวาจาของพระเจ้า จากบทอ่านที่หนึ่งจากหนังสือปฐมกาล นะครับ ซึ่ง เป็นหนังสือพระคัมภีร์ ที่สำคัญมากนะครับ หนังสือพระคัมภีร์ของชาวคาทอลิกนั้นมีทั้งหมด เจ็ดสิบสาม เล่ม มีพระธรรมเดิม สี่สิบหก เล่ม และพระธรรมใหม่อีก ยี่สิบเจ็ด เล่ม รวมกันแล้วเป็นพระคัมภีร์ไบเบิล เจ็ดสิบสาม เล่ม หนังสือปฐมกาลนั้นเป็นหนังสือ เล่มที่หนึ่งนะครับ พระพระคัมภีร์พื้นฐานเล่มที่หนึ่ง ซึ่งมีทั้งหมด ห้าสิบบท จึงจำเป็นจะต้อง นำข้อคิดและการไตร่ตรองมาในชีวิตของเราแต่ละวันนะครับ มีหลายคนก็ถามว่า จุดประสงค์หนังสือเล่มนี้คืออะไร หนังสือเล่มนี้ก็คือเพื่อบันทึกเกี่ยวกับการสร้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์ของพระเจ้า และพระพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ทรงแยกชนชาติหนึ่งออกมา นั่นก็คืออิสราเอลนะครับ เพื่อจะได้มานมัสการพระองค์ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือโมเสสนั่นเอง เขียนถึงชนชาติชนชาติอิสราเอล เขียนในช่วงปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ก่อนคริสตกาลนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเราย้อนหลังไปก่อนพระเยซูคริสต์บังเกิด ก็เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ปี และดินแดนที่เกี่ยวข้องก็ส่วนใหญ่จะเป็นดินแดนภาคตะวันออกกลางนั่นเองนะครับ อันคำว่า ปฐมกาลนั้นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Genesis ซึ่งหมายถึงการเริ่มต้น หรือหรือหมายถึงจุดกำเนิดนั่นเอง พระคัมภีร์ปฐมกาลเปิดเผยประวัติศาสตร์ของโลก ตั้งแต่จุดเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติของครอบครัวของอารยธรรมและความรอด ปฐมกาลนั้นเป็นเรื่องราวของพระประสงค์ของพระเจ้า และแผนการของพระเจ้าในการสร้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์ ด้วยเหตุที่เป็นพระคัมภีร์ในการเริ่มต้น ปฐมกาลจึงเป็นที่มาของหนังสือทั้งเล่มเลยนะครับ ปฐมกาลเปิดเผยให้เราเห็นให้เราเห็นบุคลิกและลักษณะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เป็น พระผู้สร้างผู้ทำรงรักษาเป็นผู้พิพากษาเป็นพระผู้ไถ่นะครับให้เราเห็นคุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เพราะว่ามนุษย์นั้นถูกสร้างมาตามภาพลักษณ์ของพระเจ้านะครับและได้รับความรอดโดยพระหรรษทานของพระองค์และเราต้องรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าในขณะที่ ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้นะครับและปฐมกาลนั้นยังชี้ให้เราเห็นถึงโศกนาฏกรรมและผลอันเนื่องมาจากบาปของมวลมนุษย์นะครับ การล้มลงไปของมนุษย์เพราะในความบาป การที่ถูกแยกออกจากพระเจ้าและพูดถึงการพิพากษาตลอดจน ทำให้เรามองเห็นถึง พระสัญญาของพระเจ้าและความรอดที่พระองค์ประทานให้กับเรานะครับนั่นก็คือคำมั่นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการอภัยบาปและเกี่ยวกับเรื่อง การที่พระผู้ไถ่ มาบังเกิดก็คือพระเมสสิยานั่นเองนี่ก็คือสรุปเรื่องราวต่างๆของหนังสือปฐมกาลฉะนั้นเราจะได้ยินเรื่องราวมากมายทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องจากอาดัมเอวาโนอาอับราฮัมนางซาราอิสอัค รีเบคกาจาโกบโจเซฟและอื่นๆอีกมากมายจนนับไม่ถ้วน ฉะนั้น จึงขอแนะนำนะครับว่า ให้เราอ่านหนังสือพระคัมภีร์ ปฐมกาลและรับกำลังใจจากหนังสือพระคัมภีร์เล่มนี้เพราะว่าเราทุกคนต่างก็มีความหวัง ไม่ว่าสถานการณ์ใดในโลกจะดูมืดมนมืดมิดแต่พระเจ้าก็ทรงมีแผนการไม่ว่าเราจะรู้สึกอย่างไร ว่าตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่าเราไร้ค่าไร้ความสำคัญเพียงใดแต่พระเจ้า ก็ยังรักเราแต่ละบุคคลอย่างสม่ำเสมอนะครับและพระองค์นั้นต้องการให้เราแต่ละบุคคลนั้น อยู่ในแผนการของพระองค์ไม่ว่าเราจะเป็นคนบาปหรือเราจะถูกแยกออกจากพระเจ้าให้ห่างไกลจากพระเจ้าเท่าไรแต่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราเลยนะครับ เรา เจริญชีวิตอย่างมีโอกาสเสมอเลย ในการได้รับความรอดฉะนั้น เป้าหมายชีวิตของเรานั้นก็คือการเดินทางในโลกนี้อันเปี่ยมไปด้วยความหวังนะครับและความหวังนี้จะไม่ทำให้เราต้องผิดหวังอย่างเด็ดขาด ฉะนั้นในวันนี้พ่อก็อยากจะมาพูดให้ฟังถึงเรามาถึงบทที่สองแล้วนะครับเพราะว่าเรา ข้ามไปหลายวันทีเดียวนะครับเพราะว่าเราพ่อได้อธิบายถึงเรื่องประวัติของนักบุญต่างๆในแต่ละวันแต่วันนี้ บทอ่านพระคัมภีร์ ก็ทำให้เราคิดถึงมากมายทีเดียวเพราะชีวิตมนุษย์นั้นมาจาก ธุลีดินนั่นเองซึ่งบอกเราอย่างเป็นในว่าร่างกายของเราแต่ละคนนั้น ไม่ได้ประกอบอะไรไม่ได้ประกอบขึ้นจากสารอะไรเป็นพิเศษเลยนอกจากว่าเราเป็นธุลีดินร่างกายจึงเป็นเพียงเปลือกนอก ที่ไม่มีชีวิตอะไรเลย จนกระทั่งพระเจ้าได้ประทานลมหายใจแห่งชีวิตของพระองค์ให้ นี่แหละครับเป็นหัวใจสำคัญถึงบทที่สองในวันนี้ที่เรากำลังรำพึงอยู่ว่าลมหายใจที่เรามีอยู่นั้นก็คือเป็นลมปราณที่พระเจ้าได้ประทานให้กับเรานะครับเมื่อพระเจ้าได้ เอาลมปราณของเราออกไปหรือลมหายใจเมื่อไหร่ ชีวิตร่างกายของเราก็กลับกลายเป็นธุลีดินอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เราจึงต้องไตร่ตรองนะครับว่าชีวิตร่างกายของเรานั้นมันไม่ ยั่งยืนอะไรเลยมันเป็นอนิจจังทั้งหลายทั้งปวง และ ดังนั้น ชีวิตและคุณค่าของเรา ต้องมาจากจิตเท่านั้นนั่นก็คือพระจิตของพระเจ้าที่ประทับอยู่กับเราองค์พระจิตของพระเจ้าลมปราณของพระเจ้าที่พระเจ้าได้เป่าเข้ามาในร่างกายของเรานะครับและหลายคนมนุษย์เนี่ยชอบโอ้อวดในความสำเร็จของตัว และความสามารถของตนเองราวกับว่าพวกเขาเองนั้นเป็นต้นกำเนิดเป็นขุมพลัง บางคนก็รู้สึกว่าไร้ค่าเพราะไม่มีความสามารถพอแต่แท้ที่จริงแล้วคุณค่าของเรานั้นไม่ได้มาจากความสำเร็จใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้นะครับ แต่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลจักรวาลผู้ทรงเลือกเราเรียกเราและให้ของขวัญแห่งชีวิต อันล้ำลึกกับเรานะครับ อย่างมหัศจรรย์ทีเดียวซึ่งนี่แหละเราต้องไตร่ตรองและขอบคุณพระเจ้า อย่างไม่รู้จักรู้จักหย่อนในทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมาเรามีลมหายใจเราก็ต้องขอบคุณพระเจ้าอย่างไม่ขาดสายวันนี้จึงเชิญชวนให้เรารำพึงถึงความจริงข้อนี้นะครับ วันนี้พระองค์ก็ประทาน สิ่งสร้างโดยเฉพาะบรรดาพืชพันธุ์ทั้งหมด ให้มนุษย์ดูแลแต่พระองค์ก็ได้บอกกับมนุษย์อาดัมคนแรกว่าได้ปกครองทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงสรรพสิ่งสรรพสัตว์ ยกเว้นต้นไม้ต้นเดียวอย่าไปยุ่งกับมันเพราะว่านั่นเป็นต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วแสดงถึง เรียกว่าความตกต่ำแสดงถึงความบาปนะครับแต่ไม่ใช่ว่าพระเจ้านั้นหวงต้นไม้นะครับแต่พระองค์นั้น ต้องการจะรู้อย่างเดียวก็คือความนอบน้อมเชื่อฟังของเรานะครับ พระองค์ต้องการที่จะอาบอกกับมนุษย์ว่ามนุษย์นั้นมีอำเภอใจมีเสรีภาพ เพราะพระองค์ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาตามภาพลักษณ์ของพระองค์ และเราจึงสามารถที่จะเลือกเอง ตัดสินใจเองในชีวิตได้นะครับ ฉะนั้นขึ้นอยู่กับหัวใจของเรา ว่าเราจะคิดอย่างไรเลือกอย่างไร พระเจ้าไม่ทรงบังคับผู้ใดนะครับ พระองค์ได้สร้างมนุษย์นั้นเป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุด เพราะว่ามีเหตุมีผล ในการเลือกในการที่จะตัดสินใจ พระเจ้าไม่ได้หวงเรื่องต้นไม้เลย แต่พระองค์ต้องการที่จะให้มนุษย์นั้นรู้จักเลือกใช้เสรีภาพของตัวเอง พระเจ้าทรงให้อาดัมรับผิดชอบสวน และห้ามกินผลไม้อยู่ต้นหนึ่ง เพราะว่าเป็นต้นไม้แห่งรู้ดีรู้ชั่ว แทนที่พระเจ้าจะปกป้องหรือว่าป้องกันไม่ให้เขากินผลไม้ แต่ทรงกลับให้เขาเลือก เลือกเองนะครับ ให้อาดัมนั้นเลือกปล่อยให้เขาเลือก แล้วก็เขาก็เลือกในหนทางที่ผิด พระเจ้ายังทรงให้ ให้หนทางเลือกแก่เราแต่ละบุคคลเหมือนกัน เราก็มักจะเลือกผิดในชีวิตประจำวัน ฉะนั้นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเราในวันนี้ อาจจะทำให้เราต้องเจ็บปวด ทำให้เราทนทุกข์ แต่ก็ช่วยทำให้เราเรียนรู้ ช่วยทำให้เราเติบโต ช่วยทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นในอนาคตนะครับ การมีชีวิตอยู่นั้น เราก็ต้องรู้จักเลือกและรู้จักตัดสินใจอย่างรอบคอบมากขึ้นในชีวิตแต่ละวันนะครับ ทำไมพระเจ้าทรงปลูกต้นไม้ไว้ในสวน แต่ห้ามอาดัมกิน พระเจ้าก็ทรงต้องการให้อาดัมเชื่อฟัง ก็เหตุผลเดียวนั่นเอง ที่พระเจ้าประทานเสรีภาพให้กับอาดัม และอาดัมก็เลือกแต่เขาเลือกในทางที่ผิดนะครับ อาดัมก็ได้กลายเป็น นักโทษกลายเป็นผู้ที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ เพราะว่าการไม่เชื่อฟังนั่นเอง นั้นฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์นะครับ ที่เราต้องอยู่เกิดมาทุกวันนั้น เราจะเหมือนกับเราต้องเดินทางอยู่ในทางสองแพร่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ว่าเราจะต้องไปทางซ้ายหรือไปทางขวา ทุกวันเราจะต้องมีตัวเลือก ฉะนั้นขึ้นอยู่กับมโนธรรม ขึ้นอยู่กับข้อมูล ขึ้นอยู่กับหัวใจของเราเอง ฉะนั้นเราจะไปซ้ายหรือไปขวานั้น เราต้องใช้วิจารณญาณ เราต้องมีข้อมูล แต่ขณะเดียวกันนะครับ ซาตานมันก็ทำงานอยู่ทุกวันนั่นแหละ มันก็จะมักล่อลวงให้เราผิดพลาด ให้เราหลงผิดไป แต่พระเจ้าก็มักจะให้โอกาสมนุษย์นะครับ พระเจ้านั้นให้แก้ตัวอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นทุกวันนี้เราเป็นลูกของพระเจ้า แม้ว่าเราทำผิดพลาดแต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราเลยสักคนเดียวนะครับและพระองค์ได้ประทานเครื่องมือให้กับชีวิตเรามากมายทีเดียวเราจึงต้องสำนึกว่าในแต่ละวันนั้น เรา เลือกสิ่งต่างๆเลือกผิดเลือกถูกมาตลอดเวลาจึงต้องขอพระจิตนั้นได้ประทานความสว่างให้กับชีวิตเรานะครับการเลือกหนทางที่ถูกนั้นเราจะต้องมีความมั่นใจต้องมีความเชื่อมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอนะครับทุกอย่างความดีความชั่วนั้นมันอยู่ใน รากของมันอยู่ที่ในหัวใจของเราฉะนั้นในพระวรสารวันนี้จากมาโกบทที่เจ็ดก็ได้ชี้ให้เราเห็นว่าในชีวิตแม้ว่าเราจะเลือกอะไรก็ตามนั้น จะดีจะชั่วนั้นขึ้นอยู่กับหัวใจ ฉะนั้นการทำความชั่วแต่ละครั้งนั้นในใจเรานั่นแหละมันจะบอกเราอยู่แล้วมโนธรรมของเรานั่นแหละเราจะต้องให้อย่างรู้ถึงความเที่ยงตรงนะครับในการเจริญชีวิตแต่ละวันวันนี้เองก็ขอพระเจ้าได้ประทานพรให้กับเรานะครับ ให้เราเป็นคนที่ มีพระจิตของพระเจ้าประทับอยู่ในแต่ละวันเพื่อเราจะได้เลือกสิ่งที่ถูกต้องในการเจริญชีวิตและให้เราได้รำพึงอีกข้อหนึ่งนะครับว่าชีวิตมนุษย์นั้นไม่จีรังยั่งยืนอะไรเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นแหละที่พระองค์ได้เป่าลมของพระองค์เข้ามาในชีวิตเรามีลมหายใจได้ทุกวันนี้ลมนี้ก็คือการประทับอยู่ของพระเจ้านั่นเองถ้าวันหนึ่งลมหายใจของเราหมดไปเราก็กลายเป็นธุลีดินเหมือนเดิมนั่นเองฉะนั้นชีวิตฝ่ายจิตชีวิตฝ่ายวิญญาณนั้นจึงสำคัญยิ่งยวดที่สุดนะครับวันนี้พ่อเองก็ถวายบูชาขอบคุณดังที่บอกไปแล้วนะครับประการแรก ก็เพื่อเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงของพระดามาติน ประทีปโกมลมาศนะครับที่ท่านได้มา ด้วยเจตจำนงอันประเสริฐมา กราบไหว้นมัสการพระเจ้าโดยผ่านทางบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงนะครับฉะนั้นในวันนี้จึงขอวิงวอนท่านบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงนั้นได้วิงวอนพระเป็นเจ้าและอวยพรประทานพรให้แด่บราเดอร์มาร์ตินโกมลมาศนะครับและผู้เจ็บป่วยทุกคนที่วันนี้ต้องการพระคุณต้องการพระสถานต้องการพระพรจากพระเป็นเจ้านะครับพ่อก็ขอคิดถึงในบูชาขอบคุณในวันนี้แม้ไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนนะครับแต่ขอให้มั่นใจว่า พ่อได้ภาวนาให้นะครับขณะเดียวกันพ่อก็ภาวนา อุทิศแด่ ดวงวิญญาณของบิดามารดาของคุณพ่อยุทธนานะครับที่ได้เกิดอัคคีภัยเมื่อเช้ามืดวันนี้และทำให้บิดามารดาของคุณพ่อยุทธนาที่อุทิศตัวเองเป็นมิชชันนารีไทยที่ไปประจำอยู่ประเทศไต้หวันนะครับทำให้บิดามารดาต้อง สูญเสียชีวิตไป ท่านทั้งสองเป็นคนที่ศรัทธาและมีความเชื่ออย่างมั่นคงนะครับแต่ท่านก็จากไปโดยอุบัติเหตุอัคคีภัยก็ต้องขอแสดงความ ไว้อาลัยอย่างจริงใจนะครับกับคุณพ่อยุทธนาหรือคุณพ่อบอยนะครับและขณะเดียวกันก็ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงเมตตาได้โปรดรับดวงวิญญาณของบิดามารดาของคุณพ่อ ยุทธนาไว้ในอ้อมพระหัตถ์ของพระองค์ด้วยนะครับและพ่อก็ยังภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับนั่นก็คือคุณพ่อ กิตติศักดิ์กาญจนธานินหรือว่าคุณพ่อตู่นั่นเองเป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยนะครับและขณะเดียวกันพ่อก็ไม่ลืมที่จะภาวนาให้กับ พี่น้อง พุทธศาสนิกชนนะครับในวันนี้เป็นวันมาฆบูชาก็ขอแสดงความยินดีจากใจจริงนะครับขอให้ ศาสนาของเรานั้นเป็นกัลยาณมิตรต่อกันที่จะทำงานเพื่อสันติภาพให้แก่มวลมนุษย์นะครับในปัจจุบันนั้นซาตานมันก็ทำงานอย่างหนักนะครับและวันหนึ่งเมื่อเรา รวมพลังกันในการที่จะ ก้าวไปสู่หนทางแห่งสันติภาพด้วยกันนะครับเราจึงขอพละกำลังขอพระจิตได้นำทางพวกเราไม่ว่าศาสนิกจะถือศาสนาใดๆนั้นแต่เราก็สามารถทำงานร่วมกันได้พ่อภาวนาได้บูชาขอบคุณในวันนี้เพื่อเจตนารมณ์ของพวกเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าประทานพรอาเมน